ตอนเช้ารดน้ำนะคะ ตื่นเช้ามาเข้าสวน รดน้ำอย่างไรให้หอมบัวแข็งแรงนะคะ แข็งแรงตั้งตรง ดูแลอย่างไร รดน้ำวันละครั้ง รดแต่พอน้ำผ่านๆนะ นี่ตั้งที่สูง ทำไมต้องตั้งสูงก็สะดวกสบาย ไม่ต้องก้มให้ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวนะ เนี่ย น้ำก็จะไหลผ่านข้างล่างลงไป บางครั้งก็รดด้วยบัว บางครั้งก็รดด้วยสายยาง สายยางก็จะไม่ได้แรงนะคะ เห็นไหมน้ำ ก็คือผ่อนน้ำลงไม่ให้ไหลแรงมาก เพราะว่าถ้าไหลแรงมาก น้ำจะไหลไปกระทบต้นผักหอม อาจจะทำให้ต้นผักหอมต้นไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย อ่อนแอโค่นล้มได้ รดน้ำ แถวนี้เอามาออกมารับแสงแดดใหม่นะ ตรงนี้เริ่มแล้ว เริ่มตั้งตรงเริ่มสวยแล้ว นี่เป็นวันที่2ที่เอามารับแสงแดด ส่วนตัวโน้นก็เริ่มสวยนะ ตรงโน้น เพราะว่าที่บ้านแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ย มันไม่ค่อยมีแสงแดดเต็มวันน่ะ คือได้แสงแดดแค่ตอนใกล้เที่ยงๆ จากเช้าเช้ามาหาประมาณ 11 โมง แสงแดดจะน้อยมากเลย เพราะว่ามันอยู่ตรงต้นไม้นะ มีต้นไม้ปกคลุมทุกด้านเลย มันเป็นต้นมะม่วง ตอนเช้าก็จะรดน้ำให้สดชื่น ก่อนไปธุระที่นั่นที่นี่ ปลูกทิ้งไว้นะคะ หอมบัวเลย ใบมันสวย ถ้าตากแดดตลอด เหมือนกับตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นตากแดดตลอดจะสวยมากเลย เขาชอบแสงแดด ให้มีแสงแดดตลอดทั้งวันจะดีมากเลย แล้วก็รดน้ำไป เนี่ย หม้อนึ่งก็มีนะ แม่ใหญ่ขอจากเทศบาลเข้ามาปลูก มันมีประโยชน์ มันทนกว่ากระถางพวกนี้ อยู่เป็นนาน 10 ปีก็อยู่ได้ ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ เดี๋ยวเห็นเขาจะขอมาอีกอยู่ พวกกล่องโฟมพวกนั้นก็ใช้ได้นะ แม่ใหญ่ยังหมักดินไว้อยู่ ยังไม่ได้ปลูก รอหอมบัวพวกนี้โตแล้วก็จะแบ่งออกไปปลูกนะคะ ไกลหน่อย แม่ใหญ่ก็จะฉีดน้ำ ผักเราสดชื่น น้ำรดให้ไหลผ่านเลยนะ กล่องโฟมกระถางทั้งหลายเนี่ยเจาะรูหมด ถ้าเรารดน้ำตลอดวันละครั้งละครั้งช่วงเนี้ย ช่วงหน้าหนาวกับฤดูแล้งเนี่ย ผักก็จะสวยเห็นไหม มุมนี้แม่ใหญ่ แบ่งเอาไปปลูกเป็นประจำเลย เพิ่งแบ่งไปสัปดาห์ก่อน สัปดาห์นี้ แตกกอมาใหม่แล้ว เริ่มสวยอีกเหมือนเดิมแล้วนะคะ